I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ข่าวความพร้อมลิเวอร์พูลปะทะเบิร์นลีย์ ลิเวอร์พูลจะไม่มีจอร์แดนแฮนเดอร์สันในเกมรองสุดท้ายในบ้านของฤดูกาล 2019 ถึง 2020 นะครับที่จะพบกับเบิร์นลีย์ที่จะมาเยือนแอนฟิลด์ในวันเสาร์นี้ โดยกัปตันทีมของพวกเรามีปัญหาการบาดเจ็บเข่าระหว่างชัยชนะกลางสัปดาห์เหนือไบรตันที่ทำให้เขาหมดสิทธิ์ลงเล่น 4 เกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดแต่อย่างใดนะครับ โดยจริงๆแล้วข่าวของเฮนโดดีที่สุดในข่าวร้ายของทั้งหมด โดยเจอร์เก้นคล็อปกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวันศุกร์มันเป็นการบาดเจ็บที่หัวเข่าแต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องผ่าตัด เขาจะไม่ได้ลงเล่นอีกแล้วในช่วงปลายฤดูกาลนี้ แต่ผมค่อนข้างมองในแง่ดีว่าเขาจะเริ่มต้นกับเราในฤดูกาลใหม่ โดยตำแหน่งอื่นๆสำหรับทีมแชมป์คือจะต้องต้อนรับการกลับมาของดิยัน ลอฟเรนในวันแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่กองหลังรายนี้กลับมาฝึกซ้อมเต็มที่หลังจากมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ ขณะที่โจเอลมาติปนะครับก็เป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลอีกคนหนึ่งเพียงคนเดียวที่ยืนยันว่าหมดสิทธิ์แน่นอน ขณะที่เกมรุกโมซาลาห์ต้องการอีกประตูเดียวเท่านั้นก็จะกลายเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนแรกนับตั้งแต่ โรเจอร์ฮันต์นะฮะที่ทำเอาไว้ในฤดูกาล 1965 ถึง 1966 และเป็นนักเตะลำดับที่ 4 ที่ทำได้ถึง 20 ประตูติดต่อกันถึง 3 ฤดูกาลรวด ขณะที่เบิร์นลีย์ไม่มีรายงานเกี่ยวกับปัญหาความฟิตของนักเตะเพิ่มเติม ให้ต้องกังวลแต่อย่างใดนะครับก่อนเยือนแอนฟิลด์ โดยแจ็คคอกเจ็บข้อเท้า เบนมีเจ็บต้นขา แมสโรตันเจ็บเท้า และแอชลีย์บานไส้เลื่อน แต่คริสวูดมีลุ้นกลับมาเป็นตัวจริงหลังจากที่ลงเป็นตัวสำรองใน 2 เกมล่าสุด โยฮันสเบิร์ก กุดมุนสัน และร็อบบี้เบดี้พร้อมลงเล่นให้กับเบิร์นลีย์เช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านชอนไดกล่าวว่าเรามีข้อจำกัดในการปรับทีมที่เราสามารถ ใช้เป็นตัวจริงได้ เพราะผมไม่รู้สึกว่านักเตะดาวรุ่งจะพร้อมเป็นตัวจริงแล้ว แต่พวกเขาอาจจะได้เล่น วูดดี้มีโอกาสที่ดีกว่าเดิม โยฮันส์และร็อบบี้เราจะต้องละเอียดอ่อนนิดหน่อย เพราะพวกเขาไม่ได้เล่นฟุตบอลมากนัก ขณะที่วูดดี้ตั้งแต่ช่วงล็อกดาวน์เขาเริ่มวิ่งได้แล้ว เขามีโอกาสที่ดีกว่าคนอื่น แต่เราต้องให้คนอื่นเริ่มต้นอย่างช้าๆ แต่ชัวร์ว่าจะมีส่วนร่วมกับเราอย่างแน่นอน เราจะต้องรอดูกัน เบอร์ลี่จะเดินทางมาเยือนแอนฟิลด์หลังจากบุกชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0 เมื่อกลางสัปดาห์และรั้งอันดับที่ 10 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับ เราอยู่ในฟอร์มที่ดีไดส์กล่าวเสริม มันจะต้องมีฟอร์มระดับดีที่สุด โฟกัสและเข้าใจเกม และหวังว่าพวกเขาจะเจอกับวันที่เงียบๆ เพราะถ้าพวกเขาเล่นออกมันจะยากมาก ถ้าไม่มีพลังของนักเตะและผู้จัดการทีมที่พวกเขามันจะยากมากที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก มันเป็นเรื่องยากที่จะคว้าแชมป์ลีกหรือเลื่อนชั้น ผมต้องให้ความเคารพสูงสุดในเรื่องนี้นะครับและกับสไตล์การเล่นที่พวกเขาประสบความสำเร็จ เราไปดูรายชื่อตัวจริงในเกมล่าสุดของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับ โดยเกมล่าสุดนะฮะที่ลิเวอร์พูลใช้ลงเล่นนะฮะในนัดที่ชนะไบรตันมา 3-1 ในวันที่ 8 กรกฎาคม อลิสันเบเกอร์ เทรส อเล็กซานเดอร์โน โจโกเมส เวอร์จิล ฟันไดส์ เนโกวิลเลียม จอร์แดน เฮนเดอร์สัน จอร์จิโน วานเดดุม ดามบีเกตา อเล็ก ออกเล็กเชมเลน โมเมดซาร่า และโรเบโต ฟิมิโน ส่วนทางด้านเบอร์ลี่นะครับในนัดที่แล้วที่เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0 ในวันที่ 8 กรกฎาคมเช่นเดียวกัน นิกโป๊ป บาสลีย์ เชลอง ทาคอฟสกี้ เทเลอร์ เวสต์วูด บราวน์ฮิลส์ ปีเตอร์ แม็กซ์นิว วีดา โรดิเกรส ก็อย่าลืมนะครับวันนี้นะฮะ 3 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูกันว่าใครจะเป็นหมูจะเป็นจ่านะจ๊ะ อดีตแพทย์ลิเวอร์พูลเปิดเผยเคยเย็บไข่หำให้กับตำนาน ประสบการณ์ระทึกขวัญ สตีเวน เจอราร์ดนะครับผู้จัดการทีมเรนเจอร์เคยเกือบต้องพลาดการมีทายาทสืบสกุลแล้วหลังจากได้รับบาดเจ็บหนักที่ไข่หำนะฮะในเกมเอเวอร์คัพโดยงานนี้อดีตหัวหน้าแพทย์หงแดงยอมรับไม่เคยคิดฝันว่าจะเป็นคนแรกที่ได้เย็บไข่หำของตำนานกัปตันทีมเดอะเรดสตีเวน เจอราร์ดนะครับตำนานกัปตันทีมหงแดงลิเวอร์พูลเกือบต้องสูญพันธุ์เนื่องจากอวัยวะเพศฉีกในระหว่างที่ช่วยต้นสังกัดชนะบอร์นมัธ 2-0 ในศึกเอฟเอคัพเมื่อปี 2014 จากการเปิดเผยของแอนดรูว์ มาซิสหัวหน้าแพทย์ที่สโมสรลิเวอร์พูลโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในจังหวะที่สตีวีจีถูกเสียบสกัดอย่างรุนแรงโดยในตอนนั้นเจอราร์ดจำเป็นต้องเย็บไข่หำหรือว่าน้องชายของตัวเองเป็นการด่วนนอกจากนี้เขายังต้องเข้ารับการรักษาสภาพจิตใจเพราะต้องเย็บไข่หำซึ่งเป็นอาวุธลับส่วนตัวมันเป็นประสบการณ์ที่สุดแสนเลวร้ายสำหรับเขาและต้องใช้เวลานานกว่าที่จะลืมเรื่องราวครั้งนั้นได้ มาซีนะครับซึ่งปัจจุบันได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าทีมแพทย์สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่า เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมากล่าวว่าสตีวีจีเข้ามาหาผมตอนจบเกมและพูดว่าคุณหมอคุณจำเป็นจะต้องมาดูตรงนี้ผมมองลงไปข้างล่างและเห็นเลือดไหลนองไปทั่วไข่หำนอกจากนั้นแล้วมันก็เริ่มคิดว่าโอ้แบบนี้นายคงเจ็บปวดทรมานมากใช่ไหมสตีวีผมพยายามคิดย้อนกลับไปในตอนที่ผมเป็นแพทย์ฝึกหัดแล้วก็ไม่เคยคิดสักครั้งเลยนะครับว่าผมจะได้รับการฝึกว่าคุณจะต้องเจ็บไข่หำตัวเองไงผมคิดว่าผมไม่อยากเป็นคนแรกที่ได้เย็บไข่หำหรือว่าน้องชายสตีเวน เจอราร์ดแต่มันจำเป็นต้องทำอดีตหัวหน้าทีมแพทย์เดรสระบุทิ้งท้ายนะฮะโอ้โหเกือบมันไข่หำแตก จากใจแฮนเดอร์สันร่ายยาวขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังต้องปิดเทอมทั้งซีซั่น จอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมของพวกเราโพสต์อินสตาแกรมถึงอาการบาดเจ็บของตัวเองและขอขอบคุณสาวก The Kop หลังจากที่ตัวเองมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าจนชวดลงช่วยทีมในช่วงเวลาที่อยู่ของฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษในวัย 30 ปีนะครับได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าในเกมสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเอาชนะไบรตัน 3-1 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยเจอร์เก้น คล็อปได้ให้สัมภาษณ์งานแถลงข่าวความพร้อมก่อนดวลกับเบิร์นลีย์ในสุดสัปดาห์นี้ว่ากองกลางกัปตันทีมจะไม่สามารถลงช่วยทีมได้ในซีซั่นนี้ โชคร้ายที่อาการบาดเจ็บเข่าที่ผมได้รับในเกมพบกับไบรตันเมื่อค่ำคืนวันพุธทำให้ผมไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ใน 2 สัปดาห์ของฤดูกาลอย่างไรก็ตามโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายของผมจะเริ่มต้นขึ้นในทันทีและผมจะทำงานอย่างหนักเพื่อกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อให้พร้อมเต็มที่สำหรับการเริ่มต้นในซีซั่นใหม่ แน่นอนว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ที่ผมอยากจะส่งท้ายฤดูกาลนี้แต่โดยรวมแล้วเรามีซีซั่นที่น่าทึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในฐานะทีมและผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมจนถึงนัดสุดท้ายแม้ว่าจะต้องนั่งอยู่ข้างสนามก็ตาม ผมมั่นใจว่าเพื่อนร่วมทีมของผมจะส่งท้ายฤดูกาลนี้อย่างสวยหรูแน่นอนขอขอบคุณทุกข้อความที่ให้กำลังใจและผมตั้งเป้าจะกลับมาลงเล่นอีกครั้งโดยเร็วที่สุด มาติปแฮปปี้กับชีวิตในถิ่นแอนฟิลด์แต่ไม่ปิดโอกาส return ชาลเก้ 04 เจอมาติปนะครับปะกันหลังก้านยาวของลิเวอร์พูลยังไม่ปิดโอกาสที่จะ return กลับไปค้าแข้งกับชาลเก้ 04 สโมสรเก่าในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน มาติปมีสัญญากับลิเวอร์พูลถึงปี 2024 ผมยังรู้สึกมีความเชื่อมโยงกับชาลเก้ 04 อยู่เสมอมาติปกล่าวผ่านสื่อเยอรมันสโมสรแห่งนี้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผมในโลกของฟุตบอล 4 ปีถือว่านานมากกับการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล การมองไปให้ไกลเกินแทบเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในวงการนี้ผมก็แค่พยายามโฟกัสกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น พ่อหมียันหงแดงไม่เคยเอาเรื่องทำลายสถิติมาเป็นแรงกระตุ้นอลิสันเบเกอร์นะครับจอมหนึบของลิเวอร์พูลยืนยันว่าทีมหงแดงไม่ได้เอาเรื่องการทำลายสถิติมาเป็นแรงกระตุ้นเพราะบางครั้งก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับว่าสถิติอะไรที่กำลังจะถูกทำลายลงลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะทำลายสถิติทำคะแนนได้100แต้มของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงได้หากพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้3นัดจาก4นัดที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามอลิสันเบเกอร์ก็ยังบอกว่าการทำลายสถิติไม่ได้เป็นสิ่งที่พวกเขาโฟกัสแต่เป็นเรื่องชัยชนะในเกมต่อไปต่างหากที่ทุกคนมองไปถึง พวกเราก็แค่รักษาในสิ่งที่พวกเรารักสิ่งที่พวกเรามี passion ในการทำการเล่นฟุตบอลมีฟุตบอลที่ดีและสนุกกับการลงการแข่งขันที่พวกเรามีอยู่ณตอนนี้พวกเราก็แค่โฟกัสในแมตช์ต่อไปต่อสู้เพื่อ3คะแนนเต็มบางครั้งพวกเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเรากำลังทำลายสถิติอะไรพวกเรารู้ว่าเมื่อมีคนมาบอกพวกเรานี่แหละ มันเยี่ยมนะครับที่มันเป็นอย่างนั้นแค่ไม่ใช่สิ่งที่เราเฝ้ารอพวกเราต้องทุ่มเท เต็มที่ 100% เท่าที่ดีที่สุดของพวกเราในสนาม และเมื่อได้ชัยชนะกลับมาสถิติจะตามมาเอง และสิ่งสำคัญที่สุดคือพวกเราเป็นแชมป์ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลกันซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ จวดพี่น้องจวด
Lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together.